สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางของวันที่ สิบหก นะคะ อ่าแอดก็มีคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็ วันที่ สิบห้า นะคะ ก็ยินดีกับเพื่อนๆ พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะ วันที่ สิบห้า นะคะ เข้า เข้านอยเฉพาะกิจนะคะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ตัวเจาะนะคะ ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า เด่น ศูนย์ วิ่งรูดศูนย์มานะคะ ก็ยินดีด้วย อ่า เก้าหก ไม่เข้านะคะ เก้าหก ไม่มีเนาะ อ่า น้อยพิเศษนะคะ สามตัวก็ สามตัวไม่แตกเนาะ นี่ถ้าไม่เบิ้ลเนาะ เสียดายมากๆเลยรอบ วี ไอ พี เนาะ รอบพิเศษนะคะ แปดศูนย์ มาอีก เข้าวิ่งรูดอีกหนึ่งเด้ง อ่า เข้ารูดศูนย์นะคะ อ่า แล้วก็ศูนย์ศูนย์ก็เข้าอีกนะคะ สองสามเด้งไปนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับนอยพิเศษนะคะ นอยปกตินะคะ เจ็ดเก้านะคะ เข้า เข้าวิ่งรูดนะคะ ตัวเด่นมาเนาะ วันนี้สี่ไม่เข้านะคะ สี่ไม่มาเลยเนาะ ให้กันที่สาม สามหนึ่ง สามสอง มาสาม สามสามเนาะ อ่า สามสองอยู่ข้างหน้านะคะ พี่น้องจ๋า เสียดายเนาะ เจ็ดเก้าเข้ารูดนะคะ พี่น้องจ๋า เก้าหกไม่มีนะคะ แปดห้าก็ไม่มานะคะ สรุปเข้ารูดศูนย์นะคะ เข้าศูนย์เก้านะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็เข้ารูดศูนย์นอยพิเศษนะคะ เด้งบนล่างนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สามตัวก็เกือบแตกนะคะ แต่ยังไม่แตก ไปลุ้นต่อเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางเวลาแอดลงให้นะคะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เด่นในตารางมีสอง มีหนึ่ง มีสี่นะคะ มีแปด มีห้า และมีเก้านะคะ จับวินได้นะคะ สามตัวได้นะคะ ตัวเด่นวันนี้แอดจับมานะคะ แอดให้เด่นไปที่หนึ่งนะคะ ห้า และสี่นะคะ วิ่งรูดที่หนึ่ง และห้านะคะ เน้นรูดนะคะ วิ่งบนรูดล่างได้นะคะ สำหรับหนึ่งกับห้า สี่เนาะ ดีไม่ดีก็อาจจะมาทั้งสามตัวนะคะ มาดูตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปดนะคะ มาดูชุดกันนะคะ แอดแอดให้กันไปที่สี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดเบิ้ลด้วยนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้วันพุธนะคะให้ติดเบิ้ลด้วยนะคะ อ่ากันเบิ้ลก็สี่แปด สี่เก้านะคะให้การเบิ้ลนะคะหนึ่งหนึ่งนะคะ สี่สี่ และห้าห้านะคะสำหรับเบิ้ลนะคะสายเบิ้ลเนาะ ก็ไปกลับบนล่างนะคะ เดี๋ยวเน้นให้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์และทุกแชร์นะคะแล้วก็ทุกการติดตามรับชมนะคะ อ่าเน้นรูดที่หนึ่งและห้านะคะแต่เด่นทั้งทั้งหนึ่งห้าและสี่เนาะ เอาลืมสามตัว สามตัวเอา สองหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งสี่ห้านะคะ หนึ่งสี่หนึ่งห้านะคะตัวที่แอดชอบเนาะ ห้าสอง ห้าสี่ ความน่าจะมาน่าจะเป็นไปได้นะคะสำหรับ สามตัวนะคะ สองหนึ่งสี่นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะตัวเลขทุกตัวนะคะเกิดจากการ คิดคำนวณขึ้นมานะคะตามกำลังรายวันนะคะอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะหยิบจับตัวไหนไปก็โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ